ที่ศาลาที่อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี โปรดให้นายเปี่ยมศักดิ์มิลินทจินดา รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ เป็นผู้แทนพระองค์ เปิดงานเกษตรแฟร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ภายใต้แนวคิดศาสตร์แห่งแผ่นดินทำกินตามคำพ่อสอน โดยน้อมนำศาสตร์พระราชาหลักการทรงงาน หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งโครงการพระราชดำริต่างๆ มาบูรณาการ และเชื่อมโยงกับศาสตร์อื่นๆ นำเสนอเพื่อให้ประชาชนคนไทย มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ภายในงานจัดแสดงนิทรรศการอาทิ ศาสตร์แห่งแผ่นดินทำกินตามคำพ่อสอน เป็นนิทรรศการพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในลักษณะหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย นวัตกรรมศาสตร์แห่งแผ่นดินทำกินตามคำพ่อสอน โดยคัดสรร หนึ่งร้อยสี่ ผลงานจากการประกวดนวัตกรรมของนักวิจัย และนิสิตมาจัดแสดง การฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้น การแสดงศิลปวัฒนธรรมและการจำหน่ายสินค้า อุปกรณ์ทางการเกษตร รวมถึงอาหารของอร่อยจากตลาดน้ำแปดแห่ง ซึ่งจะจัดไปจนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้